สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ จะเป็นการพับแบบดอกกุหลาบเจตชฎานะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ ซึ่งความพิเศษของเขานะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นตรงส่วนของเกสรตรงกลาง ตรงใจกลางดอกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะกลีบเรียงซ้อนกันสวยงามในรูปแบบนี้ค่ะ ค่ะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีริบบิ้น เหรียญและกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตาละครังเบอร์สองหรือว่าขนาด สิบสอง มิลค่ะ ก็จะเป็นลักษณะสีพื้นที่แตกต่างกันออกไปในรูปแบบนี้ ในส่วนของเพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบค่ะ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว สามสิบแปด นิ้วจำนวน สี่ เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ เราไปเริ่มพับกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด จากนั้นพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจากหนึ่งฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ สาม เซนติเมตร แล้วต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับเราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานสี่ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อนสามเส้นเหลือไว้หนึ่งเส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่หนึ่ง จากนั้นนะคะเราจะหาริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ และเมื่อเส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่คล้องเส้นที่สามโดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่หนึ่งจากนั้นดึงปลายของเส้นที่สามลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มการทำฐานแปดโดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุม เริ่มต้นการทำมุมที่หนึ่งจะเป็นมุมที่อยู่ด้านล่าง ให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นที่สองฝั่งขวาพับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่สามด้านบนพับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง สุดท้ายเส้นที่สี่ฝั่งซ้ายพับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่งจากนั้นดึงให้กระชับค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมดห้าเส้นโดยเรียงจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่หนึ่งเพื่อนๆหยิบมาเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่สองค่ะนำมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ ทับ เส้นที่สาม สุดท้ายเส้นที่ห้า ทับ เส้นที่สี่ เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้งห้าเส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบสามเส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับวางลงไป และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จะวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และสุดท้ายเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิม จะวางลงไปเลยนะคะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และเมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้งสามเส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนห้าเส้นตรงนี้ เราจะลดให้เหลือเพียงแค่สี่เส้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดจับวางลงไป จากนั้นสี่เส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่หนึ่งในการสอดนะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่ง จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ สอดปลายเก็บเข้าไปแล้วเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปเส้นที่สองในการสอด ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันจากนั้นก็ดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่สามค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกัน จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ และสุดท้ายเส้นที่สี่ ให้เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันนะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่อยๆดึงเก็บมุมบนไปนะคะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายเริ่มต้นการนับนะคะเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองและเส้นที่สามพาดริบบิ้นเส้นที่หนึ่งลงไปหน้าเส้นที่สามที่นับ เราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ และเส้นต่อๆไปนะคะเราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบห้าเส้นค่ะ ต่อไปเส้นที่สองค่ะจับขึ้นมาด้านบนแล้วพาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เส้นที่สามค่ะทำแบบเดียวกันค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ และสุดท้ายเส้นที่ห้าก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายเหมือนเดิม และเมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบทั้งห้าเส้นแล้วต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนสามเส้นตรงนี้เราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่หนึ่งในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุดให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นจากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ค่ะ สอดปลายเก็บเข้าไปและเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับนะคะ และต่อไปเส้นที่สองในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิมจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะจากนั้นก็ดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่สามเหมือนเดิมค่ะจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะแล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันนะคะจากนั้นก็ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะจากนั้นเพื่อนๆนำเหรียญมาเลยค่ะซึ่งในคลิปนี้สามารถใส่เหรียญได้ทุกขนาดโดยการสอดเข้าไปตามตามแนวเส้นตรงกลางได้เลยเสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการทำค่ะเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราและริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมโดยการสอดลอดผ่านสี่เส้นทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นผูกแล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะเราจะทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อไปก็ดึงให้กระชับค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นซ้ำอีกหนึ่งรอบ เริ่มต้นการทำเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ และเมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วต่อไปก็ดึงให้กระชับค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบ เริ่มต้นการทำค่ะเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับแนวเส้นบิดมาทางด้านหน้าให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นนะคะ จับแนวเส้นวนคล้องทับตรงส่วนของหน้าดอกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามในรูปแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับปลายเส้น โค้งคว่ำลงแล้วก็พลิกหงายขึ้น และสอดปลายเก็บเข้าไปด้านหน้าของเส้นที่สาม ที่ด้านหน้าของเส้นที่สามที่อยู่ด้านบนตรงนี้ค่ะ แนวเส้นสีเหลืองนะคะ คือแนวเส้นที่ปาทำจากนั้นก็นับไปอีกสามช่องทางด้านขวามือ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง และช่องที่สาม สอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ช่องที่สามที่เรานับ แล้วก็บังคับปลายเส้นให้มาโผล่ด้านหน้าเส้นที่เราทำอยู่ ของปาก็คือเส้นสีเหลืองนะคะ ก็สอดปลายให้มาอยู่ด้านหน้าเส้นสีเหลืองที่ปาทำแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับ เราก็จะได้ลักษณะกลีบโค้งในรูปแบบนี้ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็จะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆค่ะ โทษทีนะคะ ต่อไปเราก็จะทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆค่ะ ต่อไปค่ะ เส้นที่สองก็ปิดอ้อมมาทางด้านหน้าให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาเหมือนเดิม แล้วจับแนวเส้นวนซ้อนทับเส้นที่ทำไปแล้วแบบนี้ค่ะ จากนั้นจับแนวเส้นโค้งคว่ำลงแล้วก็พลิกหงายขึ้น แล้วก็สอดปลายเข้าไปตรงช่องที่สามที่อยู่ด้านหน้ากับตัวเราตรงนี้ สอดเข้าไปด้านใต้เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็บังคับปลายเส้นให้มาโผล่ด้านหน้าเส้นที่เราทำอยู่ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้กลีบเรียงซ้อนกันในรูปแบบนี้ค่ะ เส้นต่อๆไปค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ ทำวนขวาไปเรื่อยๆ ช่องในการสอดก็สอดเข้าไปตรงช่องที่สาม ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเราเหมือนกัน ลักษณะการโค้งเส้นริบบิ้นแล้วก็ช่องในการสอดจะเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ จะเรียงวนซ้อนด้านหลังไปเรื่อยๆค่ะ และปลายเส้นก็จะมาโผล่ด้านหน้าของเส้นที่เราทำอยู่ ทำในรูปแบบเดิมวนไปเลยค่ะ และเส้นสุดท้ายก็ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ ถ้าปลายเส้นไหนสอดยากนะคะ เราก็ตัดปลายเส้นให้ปลายแหลมมากยิ่งขึ้นเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบตรงกลางที่เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการสอดนะคะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้น จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านซ้ายค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อไปก็ดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบชั้นสุดท้าย เริ่มต้นการทำเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับแนวเส้นนะคะ โค้งไปไปฝั่งตรงข้ามในรูปแบบนี้ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวานะคะ จะเป็นการสอดเข้าไปในกลีบ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ เราก็จะได้กลีบด้านข้างในรูปแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ ช่องในการสอดก็จะเป็นช่องที่อยู่ฝั่งขวามือเหมือนกัน ทำแบบเดียวกันทุกเส้นเลยค่ะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วต่อไปดึงให้กระชับแล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านจากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น ซึ่งในรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายในการสอด เริ่มต้นการทำเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราและริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่าน สาม เส้นทางด้านซ้ายค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราก็จะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ สอดเก็บในรูปแบบเดียวกันวนไปเลยนะคะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วต่อไปก็ดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ และเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าสวยงามแล้วก็น่ารักมากๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ